ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาส่องแพ็คใหม่หลังอัปเดตวันพฤหัสของเราครับ ดูดิว่ามีแพ็คไหนตัวไหนมาบ้างกันทุกคน ก็มานำทัพด้วยวันนี้ก็จะมีแพ็คเดวิด แบ็คแฮมนะทุกคนก็ 200 ตัว เจ็บจากกุลิบกับใครนะสลาตันอิบาแล้วมาเจอ 200กูจะบ้าตาย จอห์นคอนเลอร์ ทุกคนจะบอกว่าอัปเดตนี้มีการเปลี่ยน patch ใหม่ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น patch แบบว่า เปิดโหม่ง gaming ไม่งั้นไม่คงไม่ให้ จอห์นโอบัก เอ้ยใช่ปะจอห์นคอนเลอร์ปะจอห์นอะไรวะถ้าพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยกับนี่ครับ เทพบุตรสุดหล่อของเราเดวิดแบ็คแฮมร่างแมนยูอายุ 20 โคตรหล่อเลยครับตอนนั้นจะบอกให้แล้วก็มาโดย เปโดเนโต้แล้วทุกคนแล้วก็ ใครเนี่ยอิกิติเก้ของลิเวอร์พูลมาพร้อมกับ skill Momentum Dribbling ก็ทุกคน patch นี้ก็อาจจะเป็นแบบ patch เปิดโหม่ง gaming อาจจะกลับมานะคนก็แพ็คนี้ก็เป็น 200/200 โอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรมาบ้างนะทุกคน ผมก็เข้ามาดูคร่าวๆนะทุกคนก็จะมี เดี๋ยวเราไปดูในแพ็คเต็มก่อนว่ามีแพ็คอะไรมาบ้างนะทุกคนไปดูโค้ดกันไหม ก็ข่าวสารวันนี้ก็จะมีโค้ดของ ใครวะเนี่ย โรเมงคูมันปะโคมันปะโคมัน2001 2000 2000กับ2001เป็นสไตล์แล้วเดี๋ยวไปดูดิสไตล์อะไรวะ โคมันจะเป็นสไตล์โอ้โห possession game 89ครองบอลกับสวนกลับ88เมื่อไหร่มันจะให้โค้ดมาแบบ90วะหรือว่ามันอาจจะ เวอร์เกินไป buff อะไรวะเนี่ย FE เพิ่มแต้มเพิ่มอะไรวะ buff กองหลังแล้วก็ boost จ่ายบอลเลียดพื้นแล้วก็การโหม่งก็อย่างว่าครับ boost ให้บอกพวกเปิดโหม่ง gaming ครับ boost ให้แบ็คแฮมครับแล้วก็ boost ให้ ตัวโหม่ง ผมว่า patch เปิดโหม่ง gaming มาแน่นอนทุกคน ไม่เป็นไรแล้วก็มาดูแพ็คเลยมีแพ็คอะไรเหลือบ้างก็แพ็คไหนไปบ้างก็แพ็ครามินยาเมาก็จะอยู่ทั้งปีเลยนะครับคนแล้วก็แพ็คบาร์เซโลนาเหลือ 6 วันนะครับคุณถ้าใครยังไม่จัดก็ไปจัดกันได้เลยแล้วก็แฟรงค์ไร้การ์ดเหลือ27 วันแล้วก็ แพ็ค AC มิลานก็เหลืออีก 41 วันแล้วก็โค้ชเป๊ปก็ยังอยู่อีกนานครับราวๆ2 เดือน แล้วก็100 ทอง900 ทองเลือกได้1คนก็ยังเหลืออยู่นะครับทุกคน ก็ โค้ดใหม่เป็น position game นะครับสายต่อบอลก็ไม่มีไรมากถ้าใครชอบก็จัดประหยัดทำไม ก็เรามาดูแพ็คข้างในครับว่าวันนี้มีใครมาบ้างก็นี่ครับเปิดฟรีDeep Life Day for อะไรวะอ่านไม่ออก Day อะไรสักอย่าง เป็น โหยตัวคือแบบสุ่มให้เราสุ่มฟรีวันละครั้ง มีกี่ตัววะเนี่ย 30 ตัวนะครับทุกคน แล้วแต่ดวงเราถ้าเราได้แล้วก็โอเค แต่ให้เราสุ่มฟรี วันละหนึ่งครั้ง จนกว่าเราจะได้มะ ก็คล้ายๆเหมือนลาอูอะแต่ว่าให้สุ่มฟรีวันละครั้ง ก็จะเป็น ขออภัยในความเป็นหวัดด้วยก็ใครวะเนี่ย ไมเคิลโอลิเซ่ใช่ปะ โอลิเซ่ปะ สไตล์แล้ววะเนี่ย ปีกปริฟิก ปีกเคลื่อนที่อิสระ มาพร้อมกับ skill อะไรวะ กองหน้าวะเล่นปีก skill โอ้โห skill ปั่นสายฟ้าแลบดูว่า Beast Curler นะครับน้องๆ ถ้าใครไม่มี Beast Curler พี่ก็ขอให้น้องๆ ได้ทุกคนนะครับ โอลิเซ่ Beast Curler ครับ ก็แพ็คใหญ่วันนี้ก็จะมี 4 ตัวครับ 200/200 ใครรู้สึกว่ายังเจ็บจากแพ็คสลาตันกับกุลิปไม่พอก็ผมแนะนำว่าให้จัดเพิ่มอีกนะทุกคน <laughs> ผมนี่เจ็บจี๊ดเลยทุกคน แต่ไม่ใช่ ID เดี๋ยวเป็น ID รองผม ก็มาพร้อมกับ 3 ตัวครับ Beckham Visionary Pass แล้วก็ Elite Crossing นะทุกคน แล้วก็จอคอลเลอร์ป่ะ Phenomenal Finishing แล้วก็ Bullet Header นะทุกคน แล้วก็เปโดเนโตปีกจอมจี๊ดจ๊าดของเชลซีทุกคน มาพร้อมกับ skill พิเศษ Elite Crossing แล้วก็ Extending Burst กระชากไฟเวอร์ คือแบบ เนโตวิ่งอย่างเร็ววะเปิดมาแบบเข้าห่วงเนี่ยมาแค่เปิดเขาเนี่ย แล้วก็มากับ ไอ้นี่มันหลุดมาปะเนี่ยทำไมมันไม่ให้ skill มงมาวะ กับ อีกีติเก้ครับ ศูนย์หน้าไฟแรงจากลิเวอร์พูลก็ ขออภัยด้วยความเป็นหวัดก็มี 200/200 นะทุกคน แพ็คนี้ใครก็ชอบก็อย่างว่านะน่าจะเข้าแพ็ควิกแพทเปิดมงเกมมิ่งแน่นอน และก็นี่ครับ 900 ทองการันตี 1 ตัวทุกคน เราอาจจะโชคดีได้ 2 ตัวหรือว่า 3 ตัว ก็แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงนะครับ แต่ที่แน่ๆเราได้ 1 คนการันตีแน่นอน ถ้าเกิดทุกคนดวงดีก็อาจจะมา 3ป่ะใช่ปะ เปิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แบบเหมือนเป็นตัวแรงนะถ้าเราไม่โชคดีได้ 2 ตัวเงี้ย ก็มีเฮอริเคนนะครับมากับ skill Bullet Header นะครับทุกคนแล้วก็ ซิมอน Momentum Dribbling แล้วก็โซนออลบัก ก็ skill โกปะ defense อะไรวะ เหมือน skill แหกปากอะไรประมาณนี้สั่งกองหลังเงี้ยทุกคน ก็ เปิดได้ 900 การันตีหนึ่งตัวเราอาจจะได้ติดมา 2 ตัวอะไรก็ได้ประมาณนี้ ก็ Player of the Week วันนี้ UCL ใช่ปะ น่าจะ UCL ก็นำทัพมาเลยก็ตั้งแต่การเงาที่เราเปิดไว้ให้ครับ ก็คีเลียนเอ็มบาเป้แล้วก็ วิทินยา มาดูเอเก้สกอตแม็กทูบิเดแล้วก็โอ้โหผมก็รู้ชื่อไม่หมดก็ขออภัยด้วย ชอบตัวไหนก็จัดกันเลย แต่น่าจะเป้น่าจะโหดหน้าโนเพราะก็ goal poacher นะครับ มี boost ด้วยประเด็น แล้วก็มาดูการ์ดเขียวนี่ว่า จะมีตัวแมนยูไหม พี่ต้องการแค่ตัวแมนยู <laughs> หยอกหยอกเด็กผีก็จะตื่นเต้นหน่อย หูยไม่มีแมนยูปะเนี่ย เฮ้ย นำทัพมาโดยอีซัก ดานี่โอโม ใครเนี่ย ตุลมิปะอุ้ย เนมาลากซาโตทุกคน เฮ้ย ไม่ได้เห็นการ์ดเขียวมานานมากเลยอะ หูย ลากซาโตสอายุ 33 ครับ บราซิลลีกบราซิล หูยเนมาทุกคนเราไม่ได้เห็นการ์ดแบบนี้ของเนมาร์มานานมาก จริงๆ หูยมี double touch ปะเนี่ย หูยมี double touch กูบอกเลยอย่างผิว speed เป็นไง หูย speed แต่ยิงแรงก็ยังโอ้โหยังได้อยู่ทุกคน เนมาร่างนี้ น่าจะร่าง rare ปะเออถ้าใครไม่มีก็เก็บนะครับผมแนะนำให้เก็บ โอ้ยอยากได้ปะ แล้วตัวดวงครับนี่ตัวแมนยูเซ็กซี่ ยิงลูกยากซะด้วย ปีหนึ่งอะไรฤดูกาลหนึ่ง ลงทีเดียวยิงเงี้ยปีหนึ่งยิงลูกหนึ่งก็ยังดี <laughs> ดี flying forward ซะด้วยก็ชอบตัวไหนก็ไปตามกันเลยนี่อีซักก็น่าสนใจนะครับ Goal poacher ซะด้วยมีความเร็วครับ ก็ไปดูแพ็คต่อไปว่ามีใครบ้าง แล้วก็โรมาริโอยังอยู่นะครับถ้าใครยังไม่เปิดยังไม่เอาโอ้โหเปิดฟรีไม่ได้เหมือนกัน ก็แพ็คนี้ยังอยู่ครับนักเตะไทยก็ยังอยู่แล้วก็นี่ครับ แพ็คมาใหม่ของแอตเลติโกมาดริด นำทัพมาด้วยจูเลียนอัลเวรส นี่ อายุ25ครับใครสาย full team ก็เก็บได้ครับ อย่าลืมไปเก็บกัน ก็มีแพ็คไหนมาบ้าง ก็นี่ครับฟาเมงโกแคมเปญครับตัวแจกลีกบราซิลครับ ก็ใครสาย full team เยอะแยะก็ทำได้แล้วก็ข่าวสารนี้ก็จะเป็น ติด top ใน1ล้านครับลง rank ให้อยู่ประมาณดิวิชั่น1แล้วเราก็จะได้ครับ ก็ box to box มากับ skill อะไรวะเนี่ย Phenomenal Pass skill ส่งบอลทุกทั่วค่าครับใครอยากได้ก็ทำอีเวนต์เอ้ยลง rank ไต่ให้ถึงดิวิชั่น1หรือว่าติด1ใน top ล้านก็จะได้ครับตามเดิมแล้วก็ดราก้อนบอล5ดาววันนี้ก็จะมี โหยใครเนี่ยของปารีส ลามอส แล้วก็ทอสซา แม็กควาย เคียซ่าครับ มิลเนอร์ครับ โอ้โหให้สาย full team ก็เก็บได้ครับอู้การ์ดสวยนะเนี่ย โอ้ แฮร์รี่แม็กไกว <laughs> ใครชอบการ์ดสวยๆเก็บไว้ได้ครับ ก็มาดูแพ็คอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ กรีนวูดก็ยังอยู่นะทุกคน อย่าลืมไป กูตัวก็ยังอยู่ครับ กูตัวล่างนี้เหนียว ก็น่าจะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาดีผมว่าผมจะมาลองเปิดฟรีหนึ่งทีว่าผมจะแตกไหมฮะ คนมา เปิดอันนี้ก่อน ไล่เกลือก่อน มาไล่เกลือไปก่อนครับทุกคน เราจะได้ไหม มันได้อยู่แล้วแหละมันได้ทุกคนอยู่แล้วแหละเนี่ย ฟาบิงโก โอเค ได้กองหน้ามาด้วยกู ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน มา อยากได้ตัวนี้ครับทุกคน นี่ ไมเคิลโอลิเซ่ มา ดวงดีขอให้เป็นของผมบ้าง ผมเห็นแตกหลายคนแล้ว ผมก็อยากแตกบ้าง มา มันไม่รู้ว่าจะได้ทุกคนหรือเปล่านะ แต่มันเปิดฟรีทุกวัน มา ขอให้ได้ไปด้วยกัน วันนี้วันเดียว 1 2 3 ขอมา 1 ตัว โอ้ ว่าแล้วไม่มีเสียงไม่มีอะไรมาแต่ไกลเลย <laughs> โอ้ย เนี่ยพอเราเปิดปุ๊บมันก็จะหายไปเลยทุกคน ต้องรอดูอีก พวกนี้เขาถึงจะแจกมาให้ โอ้โหเซ็งเป็ดไม่ได้อะไรเลยทุกคน มึงใครเนี่ย ไม่ได้ใครเลย ก็แพ็คก็จะประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ เขาบอกว่าเพิ่มแลบมาครับ ไม่รู้ว่าเพิ่มใคร เดี๋ยวเราไปดูในแลบนี้ว่าเพิ่มใครมา เพิ่มนักเตะในแลบมาครับ น่าจะ5 คน 5 คนปะ เนี่ยเพิ่มมา5 คนจริงๆนะครับ ก็มีตำนานใหม่ก็ โอซุกะปะ โอซุกะ โอซุกิ แล้วก็ไอ้นี่ปะใครวะเนี่ย จูมปะ ปีกอะโหบิทเคลเลอร์ด้วยเหรอ อุ้ย บิทเคลเลอร์ปะเนี่ย โอ้โหลูกปัดสายฟ้าว่าแจกบิทเคลเลอร์เยอะจังอะพี่โคช่วงนี้ ว่าเริ่มเลือนแล้วนะบิทเคลเลอร์ ก็ใครยังไม่ได้ตัวไหนก็ เล่นแลบเยอะๆครับ อาจจะได้ก็ตำนานใหม่ก็เพิ่มมา5 ตัวครับ ก็ขาดเหลือตัวไหนก็เล่นแลบกันทำกิจกรรมให้ครบครับ ก็ โอเคครับก็วันนี้ก็ผมก็มาส่องดูข่าวสารประมาณนี้ข่าวสารผมอาจจะไม่ได้แน่นมากก็ต้องขออภัยแต่ว่า gameplay พี่โคอาจจะได้เปลี่ยนจะได้ปรับใหม่นะครับ ก็เป็นยังไงก็บ้างก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับใครได้ตัวไหนก็มาอวดกันได้ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวผมมาทำให้น้องๆทุกคนได้รับได้ดูกันเลยครับก็วันนี้คงหมดเวลาของพี่แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย